ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อฉลองพี่น้อง ครับของพ่อฉลองงวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มก็เลยบ่ได้ลงพี่น้อง ครับติดธุระเลยบ่ได้ส่งมางวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 68 ลาวพัฒนาออก 083 205 ครับเลขล่างก็ออก 32 เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มก็บ่ได้คุยกันนะพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกคืนวันศุกร์นะพี่น้อง ครับพ่อแต้มไปธุระ ทางไกลมาดึกนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้คุยกัน นะครับพ่อแต้มขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง พ่อแต้มพามาเบิ่งเลขลาวพัฒนาพ่อฉลองนำกันนะครับ วันจันทร์ที่ 27 ไก่บ่พี่น้อง ลาวพัฒนา พ่อฉลอง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ8กับ6ครับ8กับ6เน้นที่8นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนอะ86 87 84 82นะครับ67 64 62นะครับ7ทางพี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพอเน้นให้86 84 82นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับก็มีเลข3ตัวนะพี่น้อง เลข3ตัว 4 8 6 484นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ คอยเข่าคอยแตกปังๆนะพี่น้องจะได้สุกๆมันๆกัน ครับวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2568เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 6 มานำกันบ่พี่น้อง ครับก็มี 86 87 84 82 67 64 62เนาะพี่น้องเนาะเน้น 86 84 82นะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งพี่น้อง <coughs> พ่อเพชรส่งมาให้ ครับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 27 มค 68 วิ่ง 8 กับ 6 เน้นที่ 8 ครับ 86 87 84 82 67 64 62 เน้น 86 84 82 ครับเลข 3 ตัวกับ 4 8 6 4 8 4นะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อฉลองหลายๆ <coughs> ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หากชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม